กระซวกดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะมักจะมีชะตาอาภัพนะครับนะเขาบอกว่าแม้จะมีบุญวาสนาดีนะเจริญก้าวหน้าดีเพียงใดก็มักจะพบเจออุปสรรคหรือปัญหาอยู่บ่อยครั้งนะครับนะเขาบอกว่า มีเคราะห์ร้ายบ่อยๆวิธีแก้ก็คือนะครับนะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้อง หมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเป็นประจำนะครับจะช่วยลดเคราะห์กรรมลงได้นะครับเพราะว่าไอ้เคราะห์กรรมเนี่ยอาจจะมาจาก พระราหูกุมดวงชะตาคุณอยู่นะครับนะเขาบอกว่า คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะมักจะมีจิตใจกล้ากล้าหาญนะห้าวหาญนะครับก้าวร้าวนะกล้าลองเสี่ยงกล้าสู้นะครับมีจิตใจนักเลงนะครับถ้าคุณเองเนี่ยไม่ใฝ่ทางธรรมนะหรือว่าไม่ใฝ่ทางธรรมะนะไม่ยึดถือธรรมะเนี่ยก็จะ หลงไหลได้ปลื้มเนี่ยนะครับไปกับในเรื่องของอบายมุขเขาบอกอย่างหมกมุ่นเลยทีเดียวนะครับนะด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบความสงบนะไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเลิศแต่ก็เป็นคนที่งมงายยากที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเองได้นะครับถ้าคุณยิ่งไปเชื่อคนที่คอยยุยงนะพร่ำชี้พร่ำบอกเนี่ยนะครับแล้วก็ หลงไหลได้ปลื้มไปแล้วเนี่ยโหชีวิตเนี่ยไปกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะ ถ้า ไม่คอยใฝ่หาความรู้เนี่ยนะครับก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับต้องหาความรู้นะแล้วก็คิดไปในทางที่ดีคิดไปในทางที่บวกนะครับในเรื่องของการเงินนะมักเก็บเงินได้ไม่นานนะครับ นะลักษณะนิสัยอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ อวดรู้นะและมักจะคิดเล็กคิดน้อยคิดการเนี่ยไม่ยาวไกลนะครับมักเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะครับไม่ซื่อตรงนักนะอันนี้ก็คือเขาพูดถึงแง่ร้ายนะครับนะ <laughs> ไม่ว่าจะมาด่าอาจารย์นะครับอ่ะถัดไปนะครับเขาบอกว่าหากเกิดวันพุธกลางคืนในเดือนกุมภาจะมีฐานะที่ดีมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมอยู่เสมอนะครับแต่ก็เป็นคนที่เจ้าชู้มากนะครับก็แต่ก็มีความ คิดหรือว่าความรู้เนี่ยที่ดีนะครับถ้า ไปในเรื่องของพุธกลางคืนแบบเสียๆนะเขาบอกว่ามักจะชอบเอาเปรียบคนอื่นนะครับ ขอเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่ดวงแข็งมากนะแล้วก็เป็นคนที่นะมีโชคลาภที่ดีนะครับแต่ก็เป็นคนที่ลักษณะนิสัยเนี่ยจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงคนรักมากนะครับแล้วก็ทำให้ผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่บ่อยครั้งนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ให้มากๆนะครับเพราะว่าอะไรอาจจะเป็นด้วยความที่คุณเองเนี่ยนะมักจะเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็ชอบความสบายนะครับ คุณเองควรจะสร้างกรรมดีเอาไว้ให้มากๆนะครับก็จะนะเขาเรียกหักลบกบหนี้นะครับจากทางลบก็จะกลายเป็นนะส่งเสริมผลกรรมที่ดีไปในทางที่บวกนะครับแล้วก็เป็นคนที่นะมีความ ดีนะแล้วก็หลุดพ้นในเรื่องของร้ายๆไปได้นะครับนะเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนแก้แก้กรรมนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับนะขอบคุณที่มารับชมนะคลิปกระซวกดวงคนเกิดวันพุธกลางคืนขอบคุณจากใจครับผม